สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนเทคนิคการใช้ Microsoft Excel สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ เราจะพูดถึงกราฟ Waterfall หรือที่เรียกกันว่ากราฟแบบน้ำตกค่ะ มาดูกันนะคะว่ากราฟแบบนี้มีหน้าตาแบบไหน และใช้ข้อมูลในลักษณะแบบใดไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อมูลที่เราทำไว้นะคะ จะมีตัวกราฟให้ซึ่งสร้างจากข้อมูลคอลัมน์ B และคอลัมน์ C นะคะ ลักษณะของ Waterfall นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือจะสร้างข้อมูลแค่1ซีรีส์เท่านั้น อย่างเช่นในที่นี้ก็คือยอดขายนะคะ เราจะไม่มีว่ายอดขายแล้วจะต่อด้วยกำไรนะคะ ในส่วนของกำไรจะอยู่อีกซีรีส์หนึ่งค่ะ อันนี้คือข้อมูลนำเข้าแบบของกราฟ Waterfall นะคะ ลองดูกันนะคะ อย่างเช่นในตัวอย่างก็คือยอดขายเราจะแบ่งออกเป็น4ภาคก็คือภาคเหนือ 1,000 ภาคกลาง 2,000 ภาคอีสาน 3,000 และภาคใต้ 700 นะคะ ก็คือตัวกราฟจะบวกต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดท้ายจะมีตัวรวมอยู่ที่ 6,700 นี่คือลักษณะของกราฟแบบ Waterfall ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูตัวอย่างการสร้างกันนะคะ ก็ไม่ยากค่ะ ให้เลือกช่วงข้อมูลของเรานะคะ หลังจากนั้นกดที่การวิเคราะห์อย่างรวดเร็วค่ะ ให้เราเลือกที่แผนภูมินะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ไปที่แผนภูมิเพิ่มเติมค่ะ แล้วก็ไปที่แผนภูมิทั้งหมดนะคะ หลังจากนั้นไปที่ Waterfall ค่ะ เราก็จะเห็นตัวอย่างแผนภูมิของเราขึ้นมาเลยนะคะ หลังจากนั้นเรากดตกลงได้เลยค่ะ ตัว Waterfall นี้นะคะ ก็จะเป็นตัวคอมพิวเตอร์ที่สร้างมาแบบอัตโนมัติเลยนะคะ สังเกตนะคะ ปกติตัวกราฟ Waterfall มันจะสร้างตัว Legend ให้ 3 แบบก็คือจะมีการเพิ่มขึ้น ลดลง แล้วก็จะมีตัวผลรวมค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะจะเป็นตัวสรุปยอดขายบวกกันไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นจะมีแค่ตัวการเพิ่มขึ้นก็คือจะมีค่าเป็นบวก และในส่วนของการลดลงนะคะ เราจะมาดูในตัวอย่างต่อไปค่ะ ในส่วนของผลรวมนะคะ ในตัวสีเทานี้นะคะ ลองสังเกตนะคะว่า2รูปนี้จะต่างกันแค่ตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือตัวสุดท้ายจะมีค่าที่ 6,700 6,700 นะคะ ก็คือตัวเลข 1,000 บวก 2,000 บวก 3,000 แล้วก็บวก 700 ค่ะ ด้านซ้ายจะโชว์ตัวรวมเหมือนเป็นค่าใดค่าหนึ่งนะคะ ส่วนด้านขวานะคะ ก็จะโชว์ตัวรวมเห็นไหมคะ ความสูงจะเท่ากับตัวสุดท้าย โดยปกติกราฟ Waterfall นะคะ ลักษณะส่วนใหญ่ก็คือบรรทัดสุดท้ายนะคะ ก็คือตัวรวมนะคะ บรรทัดสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น กราฟจะคู่ตรงกับกราฟตัวแท่งสุดท้ายเลยค่ะ มักจะเป็นตัวรวม ดังนั้นเราจะมีวิธีการแบบนี้ค่ะ เพื่อให้กราฟแสดงตัวเป็นผลรวมนะคะ ให้เราคลิกตรงแท่งสุดท้ายค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คลิกขวา แล้วก็ตั้งค่าเป็นผลรวมค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเห็นเป็นตัวผลรวมเลย และนี่นะคะก็คือลักษณะของกราฟ Waterfall นะคะ โดยปกตินะคะ เราจะใช้ Waterfall ในลักษณะอีกแบบหนึ่งมากกว่า ต่อไปเราจะไปดูอันที่2นะคะ อันนี้นะคะเราจะโชว์ให้เห็นถึงความเคลื่อนไหวของสินค้าคงคลังนะคะ ถ้ามีตัวผลรวมมากกว่า1เราจะทำยังไงมาดูกันค่ะ วิธีการก็คือเราเลือกช่วงข้อมูลเหมือนเดิมเลยนะคะ หลังจากนั้นกดที่การวิเคราะห์อย่างรวดเร็วไปที่แผนภูมิค่ะ แล้วก็เลือกแผนภูมิเพิ่มเติม หลังจากนั้นให้เราคลิกที่แผนภูมิทั้งหมด ไปที่ Waterfall ค่ะ ก็จะเห็นตัวอย่างแผนภูมิขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นกดตกลงได้เลยค่ะ เราก็จะได้ตัวกราฟออกมาเป็นค่าบวกโชว์มาเป็นสีน้ำเงินนะคะ ส่วนค่าลบก็จะเป็นสีส้มค่ะ ทีนี้นะคะเราต้องการให้ค่าที่มีไว้ขายกับค่าปลายงวดเนี่ยมีค่าเป็นผลรวม ก็คือตอนแรกนะคะเรามีต้นงวดอยู่ที่ 1,000 หลังจากนั้นผลิตไป 500 เสียไป 100 เราก็จะมีไว้ขาย ซึ่งเราจะตั้งค่าเป็นผลรวมให้เราคลิกขวานะคะ หลังจากนั้นตั้งค่าเป็นผลรวมค่ะ จากนั้นเราขายไป 1,100 รับคืนมา 100 เหลือปลายงวด 400 ในส่วนของปลายงวดเราก็จะตั้งค่าเป็นผลรวมเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้กราฟมาในรูปแบบแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างสุดท้ายนะคะใน Income ค่ะ วิธีการนะคะสร้างเหมือนกันเลยค่ะ ให้เลือกช่วงข้อมูลนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเลือกที่การวิเคราะห์อย่างรวดเร็วไปที่แผนภูมินะคะ เลือกแผนภูมิเพิ่มเติมค่ะ หลังจากนั้นไปที่แผนภูมิทั้งหมด เลือกที่ Waterfall ค่ะ ก็จะเห็นตัวอย่างแผนภูมิขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นเราก็กดตกลงได้เลยค่ะ เราก็จะเห็นตัวแผนภูมิขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เรามีตัวสร้างรายได้นะคะ หลังจากนั้นเราหักต้นทุนขาย เหลือกำไรเบื้องต้นกำไรเบื้องต้นเราก็จะตั้งค่าเป็นผลรวม หลังจากนั้นมีการหักค่าใช้จ่าย หักดอกเบี้ย หักภาษี มีกำไรสุทธิตัวสุดท้าย ก็จะเป็นตัวผลรวม เราก็จะได้ค่ามาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะก็คือตัวอย่างแผนภูมิ ของอันนี้นะคะ แต่ในบางครั้งเรานะคะ เราจะอาจจะทำเป็นตัว common size ก็คือตัวนี้เลยนะคะ เรามักจะเปรียบเทียบรายการต่างๆ อย่างเช่นกำไรของเรา 100 เปรียบเทียบเป็น 10% ของยอดขาย เราจึงสร้างคอลัมน์ D ขึ้นมานะคะ ก็จะมีสูตรหน้าตาแบบนี้ค่ะ ก็คือเอาแต่ละตัวของคอลัมน์ C นะคะ มาหารกับตัว C5 นะคะ ก็จะได้สัดส่วนแต่ละตัวออกมา ต่อไปนะคะ เราสามารถทำตัวเป็นเปอร์เซ็นต์ได้มาอย่างนี้เลยค่ะ ก็คือเราเลือกตัวข้อมูลมาเลยนะคะ หลังจากนั้นไปที่การวิเคราะห์อย่างรวดเร็ว ไปที่แผนภูมิ แล้วก็เลือกแผนภูมิเพิ่มเติม ไปที่แผนภูมิทั้งหมด คลิกที่ Waterfall ค่ะ หลังจากนั้นคลิกตกลงนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเลือกตัวคอลัมน์ D ไปด้วย แต่ มันจะเห็นแค่คอลัมน์ C ใช่ไหมคะ มาดูกันนะคะว่าทำยังไง ให้เราเดี๋ยวเราขอทำตัวนี้ก่อนนะคะ ให้เป็นผลรวม เราจะได้ค่ามาอย่างนี้นะคะ ให้ง่ายๆมากค่ะ ให้เราซ่อนคอลัมน์ C เอาไว้ ให้เราคลิกที่คอลัมน์ C นะคะ หลังจากนั้นคลิกขวา แล้วก็ซ่อนได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ ตัวคอลัมน์ D ก็คือ common size นะคะ ออกมาในรูปแบบเปอร์เซ็นต์แบบนี้เลยนะคะ ก็จะเห็นข้อมูลแบบนี้เลย และถ้าหากว่าเราต้องการให้คอลัมน์ C กลับมาเป็นเหมือนเดิม ให้เราคลิกคอลัมน์ B และคอลัมน์ D นะคะ แล้วก็คลิกขวา หลังจากนั้นก็กดยกเลิกการซ่อนค่ะ ข้อมูลก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอย่างนี้เลยนะคะ และนี่นะคะก็คือตัวอย่างวิธีการใช้กราฟ Waterfall ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างการใช้กราฟ Waterfall ก็หวังว่าทุกคนจะนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณค่ะ